สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ไอจะมาแนะนำช่องนะคะ เพิ่งเปิดใหม่เพื่อเตรียมการอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆ คือกำลังหัดทำหัดเล่นอยู่นะคะ ช่องนี้เพิ่งเปิดจะมีชื่อว่าช่องป้าอุดอู้นะคะ เนื้อหาส่วนใหญ่หรือว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ในนั้น จะเป็นการนำเสนอคำพื้นเมืองนะคะ แต่ไตเติ้ลนี้หรือว่า EP นี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยกลางก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันเนาะว่าป้านะคะจะมีการเปิดช่อง และช่องนั้นก็ส่วนใหญ่จะใช้ภาษาคำเมืองในการสื่อสารนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามป้าด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจคำเมือง อยากรู้ว่าประโยคนี้นะคะ ที่เราพูดกันเป็นภาษาไทยกลาง หรือว่าวัสดุสิ่งของอะไรใดๆก็แล้วแต่ค่ะ คำพื้นเมืองเราจะใช้คำว่าอะไรนะคะ หรือประโยคนี้ควรจะใช้คำว่าอะไร ป้าจะมีเนื้อหาหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรที่นำเสนอน่าสนใจนะคะ ก็ฝากติดตามในการอู้กำเมืองตวยนะเจ้านะคะ ว่าในช่องนั้นจะมีการอู้กำเมือง หรือว่ากำเมืองอันนี้มันจะแปลว่าอะหยัง ประโยคนี้ คำอุทานนี้นะคะ ซึ่งก็หันคนอื่นนะเปิ้นก็ทำมาเยอะแยะแล้วนะคะ ป้าก็อยากลองทำพ่องนะคะ เผื่อมันจะมีช่องทางหรือว่ามีอะหยังตี้แบบป้ากำลังกึ๊ดอยู่ในใจ๋นะคะ ฝากติดตามตวยเน่อ สวัสดีเจ้า